สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้ง ครั้งนี้เราจะมาคุยกันเรื่องถ้วยร้อน แล้วก็อีกเช่นเคย นี่เป็นครั้งแรกที่จะมาทำอาหารจากถ้วยร้อน เดี๋ยวนะ สามถ้วยเนี้ย สั่งจาก Lazada ในราคา สามถ้วย หนึ่งร้อย บาท แล้วก็บวกค่าส่งอีก ยี่สิบ กว่าบาท เดี๋ยวมาเรียนรู้วิธีทำไปพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตเลือกหม่าล่าแล้วกัน เดี๋ยวเก็บสองอันนี้ก่อน หม่าล่าเนี่ยปกติที่เขาขายกันอ่ะ ผมก็ไม่เคยกินอยู่แล้ว ก็เลยไม่รู้ว่ารสชาติเขาจะเป็นแบบไหน ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาลองดู กรีดก่อน อันนี้ก็ไม่มีอะไร แค่กระดาษปิด เหมือนจะมีรู อ้อ วิธีทำอยู่ตรงนี้นะ วิธีปรุง แยกถ้วย ด้านในออก ก็เดี๋ยวจะทำแบบนี้ตามนี้เลยแล้วกัน มา ดูกันก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวลองแกะดูว่าข้างในเขาจะเป็นยังไง พี พี แล้วข้างในมีรูปเลขห้า แสดงว่าเข้าไมโครเวฟได้ นะ เปิดฝามาก็จะเจอ ช้อนพลาสติก ช้อนส้อม น่าจะเป็นเครื่องปรุง แล้วก็จะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อันนี้น่าจะเป็นซอง อ๋อ เป็นถุง เป็นถุงทำความร้อน มองเห็นไหม เป็นถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหาร โอเค ไม่เป็นไร ในนี้ก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเราลองฉีกเลยแล้วกัน อ๋อ ก็จะได้มาหน้าตาแบบนี้ เป็นถุงทำความร้อน แล้วก็ใส่ไปในนี้ อืม ความจริงน่าจะทำเป็นซองกลมๆให้เข้ากับรูปก้นถ้วยเนาะ อืม แบบนี้ก็ได้แหละ วางไว้ก่อนอย่าเพิ่งใส่น้ำ เรามาเตรียมส่วนนี้กัน ซึ่งขออนุญาตฉีก จริงๆ ถ้าใครจะทำโดยมีท็อปปิ้ง โดยมีผักสด มีไข่ไก่ หรือมีหมูสไลด์อะไรก็สามารถใส่ไปในขั้นตอนนี้ได้เลยเหมือนกัน นี่ก็จะใส่ไปเลยเนาะ อือหือ สีเผ็ดแน่ใช่ไหม สีแบบนี้ เดี๋ยวก็รู้ เอ๊ะ ตรงนี้มีอะไร เอ๊ะ อ๋อ มีอะไรสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจ อ่า ใส่ไปเลย แล้วทีนี้ ก็เทน้ำ เทน้ำพอ ท่วมๆนะ อ่ะ ประมาณนี้ ก็จะได้แบบนี้เลย แล้วทีนี้ในส่วนนี้เราก็ ในส่วนนี้เราก็เทน้ำลงไปเหมือนกัน ก็ ตีสักประมาณขอบขอบถ้วย เทน้ำลงไปเลยครับ ใช้น้ำอุณหภูมิห้องปกติเลยครับ อ่า ก็จะดูว่า อ๋อ เริ่มมีปฏิกิริยาขึ้นมาแล้วนะครับ เดือด เดือดเร็วมาก โอเค ปิดฝาไว้ รอประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาที อันนี้น่าจะเป็นรูระบาย และหลังจากผ่านไป เจ็ด นาที ก็รู้สึกว่าข้างในจะเดือดมากๆเลยนะครับ ก็จะมีไอน้ำ พุ่งออกมาจากทางด้านนี้ เดี๋ยวเราลองวัดดูว่าจะได้อุณหภูมิสักแค่ไหน โอ้โห เข็มวิ่งเร็วมาก มีเกิน แปดสิบ องศาแล้วนะครับ น่าจะสักประมาณ เก้าสิบ องศา ได้ยินเสียงเดือดไหมครับ โอเค เดี๋ยวเรารอให้ครบ สิบ นาทีนะ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ สอง นาทีหน่อยๆ ก็ได้เวลา สิบ นาทีแล้วนะครับ แต่ก็ยังถ้วยร้อนเราก็ยังเดือดอยู่เลย เดี๋ยวเราลอง รออีกสักพักหนึ่งแล้วลองเปิดดูดีกว่า ก็จะค่อยๆเบาลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวขยับเข้าไปดูใกล้ๆเนาะ แล้วหลังจากที่เรารอ สิบ นาที เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูเลยนะครับ ว่าจะได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบไหน ซึ่งยังร้อนมากๆอยู่เลย โอ้ น่ากินมากเลยนะครับ ด้วยอุณหภูมิที่วัดเมื่อสักครู่นี้สามารถทำให้ หมูสไลด์ ไข่สดหรือผักสดก็ตามสุกได้เลยง่ายๆ เพราะว่าถือว่าร้อนมากเกิน เก้าสิบ องศาแน่นอน ก็จะได้บะหมี่ถ้วยร้อนน่ากินแบบนี้เลย เหมาะสำหรับคนชอบกางเต็นท์เดินป่าแบกเป้เที่ยว ไม่ต้องเสียเวลาในการก่อไฟในกรณีที่เร่งรีบในการเดินทางไปให้ถึงจุดหมายทันเวลาก่อนที่จะมืดค่ำ ข้อจำกัดที่เห็นก็คือขนาดแพ็กเกจของเขาที่ใหญ่อาจจะทำให้เปลืองพื้นที่ในการจัดลงเป้อยู่บ้าง พอสมควร ข้อนี้คนนอนเต็นท์สายอุปกรณ์ไม่น่าจะมีปัญหา เพราะชอบขนกันอยู่แล้ว เน้นอุปกรณ์ ฝากไว้ครับ เผื่อไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่มองหาอาหารกึ่งสำเร็จรูป ไว้สำหรับกิจกรรมกลางแจ้ง และขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้ ขอบคุณครับโอ้ น่ากินมาก ตรงนี้ไม่ค่อยสุกนะ เหมือนไม่จมน้ำ เราต้องมาลองตรงนี้